สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมภคมณสายขุนทศนะคะ กับรายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมบทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ชั้นนำหลายสำนัก มาให้คุณผู้ชมได้รู้ข้อมูลของหุ้นที่น่าสนใจกันอีกแล้วค่ะ และหุ้นยอดนิยมที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ เป็นหุ้นของบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือขนาดใหญ่ อย่างบริษัท ADVANC Info Service จำกัดมหาชน และตอนนี้เราก็ได้รวบรวมราคาเป้าหมายมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อหุ้นนั่นเองค่ะ หากพิจารณากราฟทางเทคนิคจะพบว่าราคาหุ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่ในรอบ สอง ปี ขานรับกับดีลใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทย หลังการประกาศควบรวมกิจการระหว่าง True กับ ดี แท็ก แม้ว่าฐานลูกค้าของทั้งสองรายรวมกัน จะขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แซงหน้าผู้นำอย่าง ADVANC แต่กลายเป็นปัจจัยเชิงบวกให้การแข่งขันจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และด้วยศักยภาพทำกำไรที่ดีของ ADVANC มาอย่างยาวนาน มีโอกาสที่จะคงความได้เปรียบด้านการแข่งขัน และคงความเป็นผู้นำต่อไปได้ในอนาคต สอดคล้องไปกับนักวิเคราะห์ที่เริ่มมีการปรับมุมมองจากเดิม ที่เป็นหุ้นที่มีอัตราการจ่ายเงินปันผลที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นของ ADVANC กำลังขยับไปสู่ Growth Stock หลังคาดว่ากำไรสุทธิจะเติบโตสูงสุดในรอบ สอง ปี หรือเกือบแตะ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นจากนักวิเคราะห์ค่ายแรกนะคะ คุณเบญจพล สุทธิ์วนิชจากค่ายเอเชีย เวลท์ที่ในระยะสั้นยังคงมีมุมมองเชิงบวกกับหุ้นของ ADVANC แม้ว่าราคาหุ้นจะปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรง แต่ยังคงเป็นหุ้นที่น่าลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ใช้บริการ ห้าจี ที่คาดว่าในสิ้นปีเนี่ยจะทะลุเป้าที่ตั้งไว้ที่ สอง ล้านราย และการเข้ามาของเทรนด์ใหม่อย่าง Metaverse หนุนความต้องการใช้ Data ให้เพิ่มขึ้นในระยะยาวอีกด้วยค่ะ และเราไปฟังคอมเมนต์จากคุณเบญจพลกันค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าตัวของราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ มีอยู่ช่วงนึงก็คือเคยเล่นขึ้นไปเล่นเกินกว่าราคาพื้นฐานที่เราเคยให้ไว้สองร้อยสิบสี่บาทนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือเรายังเชื่อนะครับว่าตัวของ ADVANC เนี่ยยังมี upside potential อยู่นะครับอนาคตอาจจะมีโอกาสปรับประมาณการขึ้นได้จาก demand ที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการใช้ Data ที่เพิ่มขึ้นจากการมาของ ห้าจี นะครับก็อาจจะเป็น upside ที่ทำให้เราปรับประมาณการผลประกอบการได้แล้วก็ประเด็นจากต่างประเทศในเรื่องของ Metaverse นะครับที่จะเข้ามานะครับก็ทำให้หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้รับความน่าสนใจในการลงทุนไปด้วยนะครับ
การควบรวมของ True กับ ดี แท็ก อะค่ะ มันจะส่งผลเชิงบวกยังไงกับ ADVANC บ้างอะคะ
ก็แน่นอนว่าจริงๆก็ตลาดคู่แข่งลดลงนะครับภาวะการแข่งขันเรื่องของราคาก็จะลดลงไปเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับก็ทำให้ตัวของ ADVANC เนี่ยก็จะมีมีความสามารถในการทำกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ
สำหรับมุมมองจากค่ายหยวนต้าประเมินว่ากำไรสุทธิในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า จะเติบโตสูงสุดในรอบ สอง ปี หรือเกือบแตะ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท หลังจากเดินหน้าเข้าสู่ธุรกิจใหม่ เพิ่ม premium content อย่าง Disney Plus Hotstar รวมไปถึงการเปิดตัวบริษัท เอ ไอ เอส ซี บี เพื่อรุกตลาด Digital Lending ซึ่งคาดว่าจะให้บริการได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นอกจากนี้ ADVANC มีโอกาสที่จะเพิ่มอัตราส่วนการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น หลังจากที่ Gulf Energy Development ก้าวเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน InTouch Holding เนื่องจาก ADVANC ยังมีศักยภาพจ่ายเงินปันผลหลังมีกำไรสะสมสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะสำหรับมุมมองจากค่ายบัวหลวงนะคะ ประเมินว่าจากการควบรวมกิจการครั้งล่าสุดระหว่าง True กับ ดี แท็ก จะทำให้สงครามราคาในตลาดลดลง เป็นปัจจัยสนับสนุนให้รายได้ของ ADVANC เติบโตในระยะยาวค่ะ ประกอบกับ demand ของลูกค้าในฝั่งองค์กรเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตามรูปแบบธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบดิจิทัลมากขึ้น ล่าสุดฝ่ายวิจัย ปรับสมมติฐานประมาณการกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นอีก สองถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้ซื้อหุ้นของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับ อี พี หน้าเราจะพาไปส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดกับหุ้นตัวไหน อย่าลืมติดตามกับ Stock Watch Consensus กันด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ